เรียกได้ว่าทำเอาใจหายกันเลยทีเดียว หลังเกิดเหตุระทึกดังกล่าว เกิดขึ้นในการแข่งขันระบำใต้น้ำ ประเภทเดี่ยว รอบชิงชนะเลิศ ศึก ฟีน่า เวิลด์ แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน โดย อัลวาเรซ ตัวแทนจากสหรัฐ กำลังจะโชว์ลีลาในการแข่งขัน และกำลังจะเสร็จสิ้น ถึงกระนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อเธอเกิดหมดสติ และเริ่มจมลงสู่ก้นสระ ก่อนที่ อันเดรียอ ฟูเอนเตส โค้ชของ อัลวาเรซ ที่เห็นท่าไม่ดี จะกระโดดลงไปในสระเพื่อช่วยชีวิตของลูกทีมวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ขึ้นมา ซึ่ง อัลวาเรซ ได้รับการปฐมพยาบาลแบบทันท่วงที และคืนสติ มันเป็นความน่าหวาดกลัวอย่างมาก ฉันต้องกระโดดเข้าไปเพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ทำ ฉันกลัวเพราะเห็นว่าเธอไม่หายใจ แต่ตอนนี้เธอสบายดีมาก แอนนิตา มีอาการดีขึ้นมาก ฟูเอนเตส ระบุถึงเหตุระทึกที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ อัลวาเรซ จบการแข่งขันในอันดับที่เจ็ดส่วนเหรียญทองตกเป็นของ กิโกะ อินุอิ จากญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการรับชั่วโมง